และด่านที่เราได้ก็คือ ด่านอะไรวะ เอ้ยวัดล้าง ใส่ชุดจีนเข้าวัดล้างเข้าวัดไทยเออดี เข้ากันอยู่แหละ เราโอ้ยน่าหาย เดี๋ยวเราเปิดประตูประตูก็เท่ากับกล่องนะ ตัวอะไรวะ พังเบามาก นึกว่าเบลแต่ไม่ใช่ตาเอก นินการไม่น่าใช่มันน่าจะมีเหี่ยงเฮ้ ใช่ไหม ฮอกแฮกฮอกแฮกอะไม่มีไม่ใช่นินการใช่ไหม ตัวอะไรอ่ะอยู่ข้างล่างว่ะเดี๋ยวเราเรา ปิ๊งเกมนี้เป็นคนสวด โอเค เราก็จะสวดด้วย อ่า แย่งกันสวดไปเลยสิครับรออะไร รออะไร รออะไร ถอนถอนคำพูดที่ว่ามันไม่ใช่หมา อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะได้ใครอะ อยู่ไหนอะ ได้ใครไม่รู้อะ เราสวดก่อนแล้วกัน เออ เอ้าคนหลุดไม่เพื่อนไม่บอกเออดูเพื่อนสิ เพื่อนไม่เคยจะบอกเลยเพื่อนหลุดเนี่ย ไม่แม้แต่จะติ๊ก F ให้ด้วย ไม่แม้แต่จะติ๊ก F ให้ด้วย ทำไมเพื่อนน่าไม่น่ารักเลย อ้าวลุมใช่แล้ว มึงทิ้งกูไว้ข้างทางเลยนะ โอ้โห เพื่อนทิ้งไว้ข้างทางอ่ะ เพื่อนไม่ใช่ safe zone เพื่อนมัน red zone โอ้โห ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยให้กูเนี่ย โอ้พระเจ้าอะไรเป็นรอดก้อน ตายเถอะ เพื่อนไม่เหลืออะไรให้เราเล่นเลย คือแบบ โอ้ อ่ะกูตายเหอะ โดดหลุมจนหลุมม่วง ไม่ติด F ไม่ลันให้อืม หลุมนี้ก็ใช้จนม่วง ไม่เหลืออะไรเลย ทำ แล้ว ที่เธอเลือกหลุมแล้วทิ้งฉันไว้ตรงกลางทาง เออ โดนดูดโซนวิญญาณด้วย เราอยู่ในก็วิ่งเข้าหา เออ ปล่อยกูตายเถอะ ปล่อยกูตายเถอะ หน้าเตงจะถือวิญญาณทำไม พระเจ้าไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วไม่อยากเล่นเซอร์แล้วอ่ะ เออ เนี่ยโอ้โห นี่กูไปย่อใส่เองได้ไง ยืนเฝ้าขนาดนั้นกูย่อไม่เล่นแล้ว